กระจกสองมานมาแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ไง
จินชังจือ
ใช่แล้วอาจารย์คือจินชังจือนี่ตัวจริงแน่
ดีละงั้นจะต้องตายแน่นอน
จะดูข้าก่อนแล้วค่อยลงมือ
จินชังจืออีกแล้วเหรอเนี่ย
ม่านตะขาบ เจ้าแน่มากนะ
สิพี่แล้วเราทำไงกันดีอะ
มีแล้วถ้ามีทางแล้ว
รีบพูดมาที
บทสวดไงล่ะ เจ้าแม่กวนอิมสอนบทสวดให้อาจารย์เราเพื่อกำราบเจ้าไงเล่าบทสวดบทสวดบทสวด
สิพี่ลอง
จะกระจกเอาไว้ก่อนนะ
ได้
ดีก็ต้องหาให้ยุ่งยาก เอาละสวดเลย สวดมา
หงอคงอย่าทรมานตัวเองเลย หงอคง หากอาจารย์ท่องเจ้าจะเจ็บปวดมากนะ
ไม่ต้องห่วงข้าข้าตัดสินใจแล้วจะท่องก่อน